เฮ้ย เดี๋ยว
เดินเรือ เฮ้ยโอ้โหชิบหายละเรือกูนี่หว่า เชียนละ เชียนละ เออ นี่กูทำไง แย่นละแย่นละ เชียน โอ้โหไอสัตว์ ตัวเฮี้ยแล้วน่ะ เดี๋ยวมึงให้กูทำยังไงอะ เอ้ย เอา เชี่ยแล้วไง Swim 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 ไป ไอ้เหี้ย กินยาก่อน มีอะไร จับไหมวะ โอ้เชี่ย เฮ้ยได้จะให้กูหลบยังไง เฮ้ยเร็ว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  ยิง ไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ยทำไมไม่โดนเลยวะ เอาแล้วนะเฮ้อ เฮ้อ เออ ขอกินก่อน ไข่ทองคำ เชียนละ เออไอ้เหี้ย เออแทงไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วกูจะทำให้กูหลบยังไงเนี่ย swim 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 ไป swim ไป swim ไป ไปเลย เฮ้ย แทงไป แทงไปแทงไป แทงไป เอ้ยมาดิมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ เออ เสียบไปอีกเสียบเอเสียบอ๋อ เชื่อละ เชื่อ มา เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก แม่งตายยากตายเย็น เออเอ้ยเอ้ยเจ็บไปดิกูอะเจ็บ สวิมเลยไอ้เหี้ย สัตว์เป็นการต่อสู้ที่เหี้ยโหดมาก แล้วให้กู อะไรกันเอ้ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ไอ้เหี้ย มาอีกแล้ว มาละ เออ ตายยัง โอ้แย่ละ ตัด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  ตัดมัน เออ ขาไม่ได้ขาดไปใช่ไหม ไปดีกว่า ไอสัตว์นี่คือบอสตัวแรกของพวกเรานะ เป็นปลายักษ์ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ เออ ออยออกมาเป็นเลือด เออ จบ chapter 3 chapter 1ของ3นะ1ส่วน3เฮ้ย เผื่อกูอยากสู้จุดเกิดเจ้าตัวนี้อีก เรียบร้อย JAYSAMA อะไร อ๋อ โอ้ตกใจเหี้ย นึกว่าเป็นจริง ฝันนะเหี้ยเอ้ย ฝันเลออน มึงหนักปะมึงหนักเลยนะตอนนี้
Leon, it's been 6 hours since our last transmission.
เลออน
I was starting to get worried.
มัน6 ชั่วโมงแล้วนะ ฉันเริ่มเป็นห่วงแล้ว
Don't you mean lonely? Anyway, I started to feel dizzy, and then I guess I must have lost consciousness.
Lost consciousness? Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
Can't say. But I'm all right now.
พูดไม่ได้ มันไม่เต็มปาก
I'm going to continue my mission.
หรอกนะ แต่ฉันโอเค โอเคแม่มึงอ่ะ เจอกระดาษ ผมจะมาอ่านทีหลังนะฮะ เรื่องราวของ กระสุนขอบคุณ ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อที่นี่ กล่อง ขอให้ไม่มีงู ดี อย่างนั้นก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย ระเบิด ระเบิดแฟต พระเจ้า ผมขอเช็คดูก่อนว่าเรากินอะไรได้บ้างเนี่ย เพื่อผมเสียดายไว้ของพวกเนี้ย แต่ผมมีเจ้านี่อยู่ กินไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน โอเคฮะ เดี๋ยวจบ part นี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค นะ โอเค งั้น part นั้นเลยก่อน บ๊ายบายครับ